สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิดีโอใหม่ของเพจเรานะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการลงฟอนต์ใน iPad กันนะคะ คุณครูหลาย ๆ ท่านอาจจะ มีปัญหานะคะ อาจจะพบปัญหาว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากให้ไฟล์งานของเรามีตัวอักษร มีฟอนต์ที่สวย ๆ เราจะทำอย่างไรนะคะ โดยเป็นการใช้งานใน iPad วันนี้นะคะ ตัวแอดมินเองก็จะ มาสาธิตนะคะ วิธีการลงฟอนต์โดยแอป iFont กันนะคะ เราจะมาเริ่มสาธิตกันตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ยนะคะ เตรียม iPad ของคุณครูมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นไปดาวน์โหลดนะคะแอป iFont นะคะ ใน App Store นะคะ search นะคะ คำว่า iFont หรือ search คำว่าฟอนต์เฉยๆก็ได้ค่ะ นะคะ ก็จะขึ้นแอปพลิเคชันนะคะที่เกี่ยวกับฟอนต์มานะคะ หน้าตาของแอป iFont นะคะจะเป็นสีฟ้าทางด้านนี้นะคะ กด ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ นะคะ ต่อมากดเปิดค่ะ นะคะ กด start นะคะ อันนี้คือหน้าตาของตัวแอปพลิเคชันนะคะที่ เป็นตัวฟรีนะคะ แอปนี้เป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์นะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทุกคนเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากใช้แบบพรีเมียมนะคะ ก็สามารถกดไปที่พรีเมียมตรงนี้ได้นะคะ ในราคา 59 บาทนะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่าแบบฟรีก็ค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะคะ อันดับต่อมานะคะ เราจะเข้าไปดาวน์โหลดฟอนต์กันนะคะ ไปที่ Font Finder นะคะ โดยปกตินะคะเราจะ แนะนำอยู่ 2 เว็บนะคะที่ใช้สำหรับดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอย่างดีก็คือเว็บ font.com นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะแนะนำเว็บนี้นะคะ ที่เขามีมาให้อยู่แล้วก็คือ DaFont นะคะ ถ้าคุณครูคนไหนสนใจที่จะใช้ฟอนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่สวยๆ มีหลายรูปแบบมากๆนะคะ ลองเข้าไปเล่นดูในเว็บ DaFont ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะมาสอน ภาษาธิตนะคะ วิธีการ ดาวน์โหลดฟอนต์จากเว็บ font.com นะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ พิมพ์ชื่อเว็บได้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเว็บ font.com เนี่ยนะคะ ตัว O เขาจะไม่ได้ใช้ O นะคะ เขาจะใช้เป็น 0 นะคะ ก็ .com นะคะ กด save ได้เลยค่ะ มันก็จะมาปรากฏอยู่ที่นะคะ ตรงด้านซ้ายมือของเรากดไปที่เว็บได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดฟอนต์ที่เราสนใจได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะขอเลือกฟอนต์ Charcoal นี่ละกันนะคะ น่ารักดี กดไปที่ตัวฟอนต์ที่เราเลือกได้เลยนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างนะคะว่าฟอนต์นี้หน้าตาเป็นอย่างไร เมื่อใช้งานแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ แล้วก็จะมีกฎระเบียบอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถศึกษาได้จากตรงนี้เลยนะคะ เมื่ออ่านครบเรียบร้อยแล้วกดไปที่ดาวน์โหลดค่ะ กดไปที่ Import นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฟอนต์ที่เราโหลดมาจะมาปรากฏอยู่ทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะคะ ทีนี้บางฟอนต์เนี่ยเขาอาจจะมีบางชื่อบางฟอนต์หรือบางรูปแบบเนี่ยอาจจะมีมามากกว่าไฟล์มามากกว่า1นะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดทั้งหมดนะคะ อย่างฟอนต์ Charcoal นี้มามีเพียง1อันนะคะ ก็กด install ได้เลยค่ะ กดอนุญาตนะคะ กดปิดค่ะ กด cancel ทีนี้นะคะ ฟอนต์ของเราจะอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำการติดตั้ง เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะคะ กดไปที่หน้าแรกนะคะ ไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วนะคะ ตัวฟอนต์ของเรานะคะ จะมีให้ติดตั้งตรงนี้นะคะ ดูคำว่าดาวน์โหลดโปรไฟล์แล้วด้านนี้นะคะ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะปรากฏฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะคะ กดติดตั้งได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านนะคะ ของเครื่องคุณครูได้เลยค่ะ กดติดตั้งนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ ทีนี้นะคะ ฟอนต์ก็จะมาปรากฏอยู่ในเครื่องติดตั้งอยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แต่ทีนี้วันนี้จะมาแนะนำอีกช่องทางหนึ่งในกรณีถ้าใครได้มีการไปซื้อฟอนต์นะคะ จากผู้สร้างต่างๆ อย่างนี้ก็มีคนผลิตฟอนต์มามากมายนะคะ เขาก็จะส่วนใหญ่นะจะส่งมาทางอีเมลนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดจากอีเมลที่เขาส่งมานะคะ แล้วก็เอามาติดตั้งตรงเครื่องของเราด้วยนะคะ ไปที่อีเมลที่เราได้จัดการซื้อทำการซื้อฟอนต์มานะคะอย่างยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวแอดเองก็ได้ไปซื้อฟอนต์ของร้านนี้มานะคะ ก็จะส่งมาตามจำนวนที่เราซื้อค่ะนะคะ ตัวฟอนต์ที่ถ้าเราสังเกตได้เลยนะคะ ถ้าเป็นไฟล์ฟอนต์เนี่ยจะเป็นนามสกุล TTF นะคะ ก็กดไปที่ฟอนต์ที่เราต้องการจะลงได้เลยนะคะ กดไปที่เครื่องหมายขวามือด้านบนนะคะ เป็นการส่งออกไปเนาะ ทีนี้นะคะ ถ้ามีการใช้งาน ในตัวแอป iFont อยู่แล้ว มันก็จะมาปรากฏอยู่ที่ เครื่องมือหน้าแรกตรงนี้ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็เลื่อนไปกดที่เพิ่มเติม ก็กดไปหาได้เลยนะคะ กดไปที่ iFont ค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้ฟอนต์ของเราก็จะมาปรากฏอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ ก็กด install เหมือนเดิม ทำวนไปในขั้นตอนเหมือนเดิมเลยค่ะ กดไปที่การตั้งค่านะคะ กดดาวน์โหลดโปรไฟล์ กดติดตั้งได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่าน กดติดตั้งอีกครั้งนะคะ แค่นี้เอง ตัว ไฟล์ของเรานะคะ ตัวฟอนต์ของเราก็จะมาปรากฏอยู่ ในเครื่องของเราเรียบร้อย ทีนี้ก็พร้อมใช้งานค่ะ สมมุติว่าถ้าเราจะใช้งานในแอป PowerPoint นะคะ เดี๋ยวจะมาลองสาธิตวิธีการใช้งานในแอป PowerPoint ดูว่าทำได้อย่างไรนะคะ ขออนุญาตออกก่อน เราก็เปิดใช้งานโดยปกติค่ะ เป็นไฟล์ใหม่เนาะ นะคะ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์อะไรก็ พิมพ์ได้ตามอัธยาศัยนะคะ เดี๋ยวจะลอง พิมพ์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษให้ดูเนาะ ทีนี้นะคะ กดคลุมดำค่ะ ทีนี้เราก็เลือกตรงนี้นะคะ ฟอนต์ที่เราได้ทำการโหลดมา หาว่าชื่ออะไรนะคะ อยู่ตรงไหนก็เลื่อนๆดูได้เลย ถ้ามันไม่ขึ้นนะคะ กดปัด แอปออกอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเข้าใหม่อีกครั้ง นะคะ กดไปอีกทีหนึ่งลองดูเนาะ เพราะบางทีตัวแอปมันยังไม่อัปเดตเรื่องของ ว่า ฟอนต์เราได้ทำการลงใหม่แล้วนะอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเราเปิดใช้งานอยู่ ตัว C มาแล้วนะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ ฟอนต์ชื่อ Charcoal เนาะ ที่เราโหลดมาจาก อันนี้เราโหลดมาจากเว็บ font.com นะคะ ส่วนเมื่อกี้นะคะ อีกไฟล์หนึ่งที่เราได้โหลดมาจาก อีเมลที่เราได้สั่งซื้อไปนะคะ ชื่อ UFO เดี๋ยวนะ หาก่อนนะคะ อันนี้นะคะกดเห็นไหม นะคะ ก็จะปรากฏแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ วันนี้ก็ จบวิธีการสาธิตการดาวน์โหลดฟอนต์นะคะ ถ้าใครติดขัดปัญหาตรงไหน หรืออยากให้ทำคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งได้ทางคอมเมนต์หรือทาง เพจได้เลยนะคะ ถ้า แอดมินสามารถที่จะแนะนำได้หรือว่าสาธิตได้ก็จะนำมา แนะนำกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ